น้อมรับพระบรมสารีริกธาตุจากหลวงปู่จาม มหาปุญโญ จังหวัดมุกดาหารมีวัดป่าวิเวกวัฒนารามอยู่เขตอำเภอห้วยทรายอำเภอคำชะอี วัดป่าแห่งนี้ เลื่องชื่อระบือนามด้วยบารมีธรรมของหลวงปู่จาม มหาปุญโญ สมัยที่ท่านยังแข็งแรงอัตภาพร่างกายกระฉับกระเฉง ได้ออกรุกขมูลไปตามป่าเขาลงสำรวจอันลี้ลับ เพื่อบำเพ็ญตบะธรรมจนช่ำชอง ทั้งสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน รู้รอบในวิธีพิจารณาร่างกายให้แยกออกเป็นธาตุทั้งสี่คือดินน้ำไฟลม กระทั่งบรรลุความเป็นมหัศจรรย์มีอำนาจจิตยิ่งใหญ่มหาศาล สามารถแสดงฤทธิ์อภิญญาได้เป็นอเนกประการ อาทิเช่นอิทธิฤทธิ์ มีฤทธิ์แสดงฤทธิ์ได้ มโนมยิทธิ มีฤทธิ์ทางใจ ถอดกายวิญญาณ หรืออธิสมากายออกท่องเที่ยวได้ เจโตปริยฌาน รู้อารมณ์ใจของคนและสัตว์ อ่านใจผู้อื่นได้เหมือนเปิดหนังสืออ่าน ปัจจุบันนางสยาน รู้เรื่องราวในปัจจุบันซึ่งปรากฏขึ้นในที่ไกลๆหรือแม้แต่เกิดในโลกอื่นในภพอื่นภูมิอื่น หลวงปู่จามมหาปุญโญ จึงนับเป็นมหาสงฆ์ผู้ยอดเยี่ยมในพระศาสนาอีกองค์หนึ่ง มีศรัทธาสาธุชนเคารพนับถืออยู่ทั่วทิศานุทิศ ทั้งนี้หลวงปู่จามยังมีคุณพิเศษอยู่ในตน อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระบรมศาสดาให้เสด็จมาได้ด้วย เสียงร่ำลือกันหนาหูกระทบโสตเณรคำ ระหว่างที่ท่องธุดงค์ตามป่าเขาเถื่อนถ้ำและแวกริมฝั่งโขง แถบถิ่นอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร บังเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสในองค์หลวงปู่เป็นอย่างยิ่ง จึงเลี้ยวลัดตัดดงเข้าสู่เขตชุมชน สอบถามเส้นทางไปสู่วัดป่าวิเวกวัฒนาราม กระทั่งถึงประตูวัด ถามหาหลวงปู่กับพระลูกวัด ได้รับความสะดวกช่วยนำไปกราบนมัสการหลวงปู่จามบนศาลาการเปรียญสมประสงค์ ขณะน้อมรับฟังโอวาทจากท่านมีอุบายธรรมอันแยบยลเป็นต้น จิตเณรคำอยู่ในสมาธิชั้นปฐมฌาน ซึ่งละเอียด ควรแก่การงานคือฟังธรรมได้ฟังแล้วเข้าใจถ่องแท้ด้วย ตอนหนึ่งได้แหงนเงยขึ้นมองหลวงปู่ เจตนาจะซักถามข้ออรรถข้อธรรมให้แจ้งยิ่งขึ้น จิตอยู่ในระดับปฐมฌานทำให้สายตาเกิดความพิเศษเห็นอัตภาพร่างกายหลวงปู่จามมหาปุญโญมีแสงสว่างโรจน์แต่นวลใยเปล่งจากภายใน ปรากฏเป็นสีสันเลื่อมพรายมองแล้วสบายตาเหมือนแสงนีออน แสดงว่าหลวงปู่จามบรรลุคุณวิเศษชั้นใดชั้นหนึ่ง เพราะความอัศจรรย์นี้ คือคุณวิเศษของพระอริยบุคคล ตั้งแต่ชั้นโสดาบันขึ้นไป ส่วนว่าหลวงปู่จะบรรลุธรรมระดับใดนั้น ท่านรู้ได้เฉพาะตัวท่านเองใครก็ไปพยากรณ์แทนท่านไม่ได้ เณรคำเมื่อประจักษ์กับสายตาตนเอง บังเกิดความศรัทธาในภูมิธรรมของหลวงปู่ยิ่งขึ้น ตั้งใจฟังโอวาทไม่ยอมให้ตกหล่นสักประโยค ถือว่าหลักธรรมใดก็ตามที่สอนโดยผู้บรรลุธรรม ย่อมเป็นเครื่องนำทางชั้นเยี่ยม สำหรับผู้ใฝ่ธรรมอาศัยเป็นแผนที่เดินตาม จนกระทั่งขจัดกิเลสให้พ้นไปจากกมลสันดานได้ในท้ายที่สุด ฟังโอวาทจบแล้วเณรคำหมอบกราบ กล่าวสาธุการอย่างร่าเริงในธรรม พร้อมกันนั้นก็ถือโอกาสอำลาหลวงปู่ด้วย ระหว่างก้มกราบเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ขนลุกซู่ด้วยความปิติ เนื่องจากพระบรมสารีริกธาตุได้แสดงปาฏิหาริย์ ปรากฏขึ้นในท่ามกลางอากาศก่อนจะเสด็จลงสู่พื้นศาลาการประเรียน ใกล้กับที่เณรคำกำลังกราบอยู่ มีสีสันวรรณะตรงกับที่จารึกอยู่ในพระธรรมคัมภีร์ เณรคำ รีบก้มลงกราบถวายสักการะแด่พระบรมสารีริกธาตุ ไม่สงสัยเลยว่าใครเป็นผู้อัญเชิญมา แต่เอ่ยขอกับหลวงปู่ตรงๆทีเดียว หลวงปู่จามยิ้มเมตตาอนุโลมให้ตามประสงค์ เนื่องจากท่านรู้ดีว่าพระสงฆ์องค์เณรผู้ท่องธุดงค์อยู่ตามป่าเขาเถื่อนถ้ำ มีอันตรายถึงชีวิตได้ทุกขณะจิต เนื่องจากสิ่งที่มองเห็น และสิ่งลี้ลับซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ถ้ามีพระธาตุเสด็จติดตัวไปทุกหนทุกแห่ง จะเพิ่มความอาถรรพ์แกล้วกล้าให้แก่จิตใจ การปฏิบัติธรรมเข้มแข็งไม่ย่อหย่อน เพราะถือว่าตนอยู่ในสายพระเนตรพระศาสดา จำต้องเจริญสมณธรรมเต็มสติกำลัง เณรคำน้อมรับพระบรมสารีริกธาตุจากหลวงปู่จาม เก็บงำไว้แน่นหนามิชิดดีแล้วจึงนมัสการลา ก้าวเดินพ้นจากเขตธรณีสงฆ์วัดป่าวิเวกวัฒนารามเพื่อจาริกธุดงค์ต่อไป